สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขออำนาจคุณพระรัตนตรัย อำนาจพระแก้วมรกต คุ้มครองพี่น้องชาวไทยให้ทุกคนปลอดภัยจากเชื้อโควิด 2019 ทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้จะมาคุยเรื่องแมลงบั่วกันนะครับแมลงบั่วนี่ก็เป็นแมลงชนิดหนึ่งที่ทำลายข้าวเราได้พอสมควร ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรไว้ด้วยนะครับช่วงนี้ โรคโควิด -19 ระบาดในประเทศไทยเรานะครับ ขอฝากพี่น้องทุกท่านรักษาเนื้อรักษาตัวกันให้ดีๆ พี่น้องที่มาจากกรุงเทพกลับถึงบ้านเราแล้วก็ กักตัวไว้14วันนะครับก่อนออกไปไหนตามมาตรการของรัฐบาล เพื่อความปลอดภัยของผู้เฒ่าผู้แก่แถวบ้านเรานั่นเอง เพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเราเนี่ยท่านติดเชื้อง่ายนะครับบางครั้งท่านมีโรคประจำตัวก็รักษาง่าย บางครั้งท่านมีโรคประจำตัวถ้าติดไปแล้วเนี่ยก็ลำบากนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องทุกท่านไว้ด้วยนะครับเป็นห่วงเป็นใยกัน เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องชาวไทยทุกคน เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันนะครับ เรามาดูลักษณะของแมลงบั่วกันก่อนนะครับ ตัวเต็มวัยของแมลงบั่วเนี่ยจะมีลักษณะอย่างหนึ่งที่ปรากฏชัดๆเลยคือคล้ายยุงหรือริ้นที่กัดกินวัวกินควายบ้านเรานั่นเองนะครับ ความยาวประมาณ 3-4 มิลลิเมตรมีหนวดและขาสีดำนะครับ ถ้าไปเจอในนาข้าวเนี่ย บางครั้งเกษตรกรคิดว่าเป็นยุงไม่ใช่นะครับมันเป็นแมลงบั่ว ตัวที่2นะครับข้อที่2ลักษณะของแมลงบั่วเนี่ยเพศผู้มีตัวสีน้ำตาลปนเหลืองขนาดเล็กกว่าเพศเมีย โดยทั่วไปเนี่ยเพศผู้จะมีขนาดเล็กกว่าเพศเมียนั่นเอง ข้อที่3ตัวหนอนคล้ายหนอนแมลงวันหัวท้ายเรียว มี3ระยะนะครับ ก็คือถ้าเราเคยเจอหนอนแมลงวันเนี่ย ตัวของหนอนแมลงบั่วเนี่ยก็คล้ายเหมือนหนอนแมลงวันบ้านเรานั่นเองหัวท้ายเรียวแหลมนั่นเองนะครับแล้วก็มีทั้งหมด3ระยะ ข้อที่4ระยะหนอนเนี่ย ประมาณ11วันแล้วก็เข้าดักแด้อีก6วัน ตัวเต็มวัยเนี่ย 3-4 วันนะครับ ในช่วงอายุหนึ่งเนี่ยสามารถขยายพันธุ์ได้ 6-7 ครั้ง นะครับหมายถึงระยะเวลาการทำนา1ฤดูเนี่ย แมลงบั่วจะขยายพันธุ์ได้ 6-7 ชั่วอายุก็หมายถึงว่า 6-7 รุ่นนั่นเองนะครับ ชั่วอายุที่ 2 3 4เนี่ยจะทำลายข้าวเนี่ยหนักที่สุด อันนี้เป็นภาพของแมลงบั่วนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นไข่ ตัวกลางเนี่ยเป็นหนอน ตัวด้านขวามือเป็นตัวเต็มวัยนะครับ เรามาดูลักษณะการระบาดของแมลงบั่วกันบ้าง ข้อแรกก็คือแมลงบั่วเนี่ย จะพบในแถวภาคเหนือเช่น ตากแพร่ลำปางน่านพะเยาแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่นะครับ ถ้าแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็จะพบแถวเลยอุบลหนองคายนครพนมสกลนคร ในช่วงเดือนที่ระบาดหนักทั้งสองภาคเลยนะครับทั้งเหนือทั้งอีสานเนี่ยประมาณกันยาถึงตุลา นะครับ ข้อที่4แมลงบั่วจะออกจากตัวเต็มวัยเมื่อเริ่มฤดูฝนก็คือฝนตกเมื่อไหร่มันออกเมื่อนั้นแหละนะครับแมลงบั่วเนี่ยเป็นตัวเต็มวัยเนี่ย ข้อที่5ตัวเต็มวัยและแมลงบั่วเนี่ยจะเข้าทำลายแปลงนาตั้งแต่ระยะกล้าหรือช่วงข้าวอายุประมาณ 25-30 วันนะครับ เพราะว่า พอฝนตกปั๊บใช่ไหมครับเราก็หว่านกล้า พอหว่านกล้าเสร็จแมลงบั่วตัวนี้ก็เข้าทำลายได้เลยนะครับ มีเกษตรกรบางคนอาจสงสัยว่าทำไมพบแต่ภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับ เพราะว่าสองภาคนี้เนี่ยมีลักษณะที่แมลงบั่วเจริญเติบโตได้ดีเช่น มีภูเขาล้อมรอบ มีความชื้นสูงนะครับนั่นเอง สองปัจจัยนี้เนี่ยทำให้แมลงบั่วเนี่ยระบาดอยู่ในแถวภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยแถวจังหวัดเหล่านี้เนี่ยเยอะพอสมควร จังหวัดอื่นก็มีนะครับแต่ว่าไม่เยอะเหมือนจังหวัดที่ผมกล่าวมา เรามาดูลักษณะการทำลายข้าวของแมลงบั่วกันบ้างนะครับ เวลาแมลงบั่วทำลายข้าวเนี่ย ข้าวจะเป็นลักษณะเหมือนหักลงนะครับเป็นหักเป็นปล้องลงแล้วก็ขาดออกจากกัน หนอนแมลงบั่วเนี่ยมันจะอยู่ในข้อปล้องพอลมพัดมาเนี่ยทำให้ข้อปล้องข้าวมันหักพับลงบางครั้งก็ขาดออกจากกันเลยก็มีตามภาพเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะเหมือนหลอดบัวหรือหลอดหอมนั่นเอง พืชอาหารของแมลงบั่วเนี่ยหรือกับพืชอาศัยก็มีพวกข้าวข้าวป่าหญ้าไซหญ้าปล้อง นะครับหญ้าชนากาศและพวกหญ้าตีนติดต่างๆอันนี้เป็นพืชอาศัยซึ่งเกษตรกรเนี่ยควรกำจัดพืชเหล่านี้ออกจากนาด้วยเพราะว่ามันจะเป็นแหล่งซ่องสุมของพวกแมลงบั่วเยอะพอสมควร เรามาดูวิธีการป้องกันกำจัดแมลงบั่วกันบ้างนะครับข้อแรกก็คือเกษตรกรเนี่ย ต้องกำจัดวัชพืชรอบแปลงนาเช่นข้าวป่าข้าวนกหญ้าไซพวกนี้ เอาง่ายๆก็คือแปลงนาของเราให้มันสะอาดยกเว้นพวกต้นมะม่วงต้นอะไรพวกนี้ซึ่งเราปลูกไว้ที่นานะครับพวกหญ้าเนี่ยออกให้หมดเอาให้เป็นปุ๋ยพวกต้นมะม่วงอะไรก็ได้นะครับ ไม่ให้พวกแมลงบั่วมันอาศัยอยู่ได้นั่นเอง ข้อที่2ภาคเหนือเนี่ยควรปลูกข้าวอยู่ในช่วง15กรกฎาคมถึงเดือนสิงหานั่นเองนะครับ หรือจะปักดำเป็น2ครั้ง ที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าลดความรุนแรงของการทำลายของแมลงบั่วลงนั่นเองนะครับ ส่วนในแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยควรปลูกข้าวหรือดำนาในช่วงประมาณเดือนมิถุนาถึงกรกฎาคมนะครับซึ่งจะต่างจากภาคเหนือนิดหน่อยนะครับ บางครั้งก็ขึ้นอยู่กับว่าฝนมันมาเร็วหรือมาช้านั่นเองนะครับ บางครั้งก็ต้อง ขึ้นอยู่กับว่าฝนเนี่ยมันมาเร็วหรือมาช้านั่นเองซึ่งทางเหนืออีสานเนี่ยฝนมันจะมาไม่พร้อมกันนะครับ ข้อที่3ไม่ควรหว่านข้าวหรือปักดำทีเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราดำทีหรือเพราะว่าถ้าเราดำทีหรือหว่านทีอย่างเงี้ยนะครับ อากาศมันจะไม่ระบายและก็แมลงพวกนี้เนี่ย มันจะเข้าทำลายได้ง่ายด้วย ระยะปักดำก็10 คูณ 15 15 คูณ 15ประมาณนี้นะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีการระบาดของแมลงบั่วเป็นประจำก็ ลองทำวิธีนี้ดูนะครับจะลดความรุนแรงของโรคนี้ลงได้รวมทั้งแถบภาคเหนือด้วยนะครับ ข้อที่4ตัวเต็มวัยที่บินมาเล่นแสงไฟตามบ้านเวลาช่วงประมาณสัก1 ทุ่มถึง3 ทุ่มเนี่ย เราก็ใช้พวกไม้ตีแมลงวันตีมันได้หรือนะครับ เกษตรกรเวลาไปไร่ไปนาเนี่ยนะครับจะมีหลอดไฟชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งล่อแมลงได้หลอดไฟล่อแมลงเป็นสีม่วงๆนะครับ เกษตรกรสามารถใช้ตัวนั้นล่อพวกนี้ได้พวกนี้ก็มาเหมือนกันนะครับ ให้ตกลงน้ำที่เราลองอยู่ใต้หลอดไฟนั่นเองนะครับมันก็จะสามารถกำจัดพวกแมลงบั่วได้ดีพอสมควร ข้อที่ 5 ไม่ควรใช้สารฆ่าแมลงใดๆในการป้องกันกำจัดแมลงบั่วเนื่องจาก ไม่ได้ผลและก็ยังเสียเงินฟรีแถมไม่แถมทำลายพวกศัตรูธรรมชาติที่ไปกำจัดแมลงบั่วได้อีกด้วยนะครับ ข้อนี้ทำไมเขาไม่ ข้อนี้ทำไมเขาไม่แนะนำให้ใช้สารเคมีเพราะอย่างนี้นะครับ แมลงบั่วเนี่ยเมื่อตัวเต็มวัยเนี่ยมันจะมีปีกใช่ไหมครับ พอสมมติว่าเราจะฉีดสารเคมีเนี่ยเกษตรกรส่วนมากเนี่ยจะฉีดสารเคมีเนี่ยในช่วงกลางวัน หรือในช่วงตอนเย็น นะครับ เพราะว่าถ้าจ้างฉีดเนี่ยเขาไม่ฉีดให้หรอกตอนเย็นนะครับเขาจะฉีดตอนกลางวันนี่แหละนะครับเพราะว่าพวกนี้เขารับจ้างฉีด ประเด็นสำคัญคือเวลาฉีด พอเราไปทำให้ต้นข้าวมัน เกิดอาการไหวๆนิดนึงไหวติงนิดนึงแมลงบั่วพวกนี้มันมีปีกมันก็บินไปแล้วนะครับ ซึ่งเราฉีดเนี่ยยังไงก็ไม่ถูกตัวมันนะครับสาเหตุนี้แหละครับทำไมเขาไม่แนะนำให้ใช้สารเคมีนั่นเองนะครับ ถ้าเกษตรกรท่านไหนไป ร้านเคมีแล้วเขาแนะนำให้ใช้สารเคมีเนี่ยไม่แนะนำนะครับเสียเงินทิ้งเฉยๆนะครับไม่มีประโยชน์ แล้วมาดูสูตรน้ำหมักชีวภาพป้องกันพวกนี้บ้างนะครับก็เป็นสูตรเดียวกับพวกเพลี้ยพวกหนอนนะครับสามารถฉีดทุกๆ 3-7 วันนะฉีดป้องกันเรื่อยๆ มันก็จะไม่มีแมลงบั่วมารบกวนนาเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันมีสูตรไหนบ้าง
เดี๋ยวเรามาดูสูตรน้ำหมักชีวภาพกันบ้างนะครับ ในนี้ผมจะเสนอหลายสูตร สูตรพวกกำจัดเพลี้ยกำจัดหนอนต่างๆ สามารถใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ในข้าวในพืชผลต่างๆ สูตรแรกเป็นสูตรน้ำหมักชีวภาพของอาจารย์ทองเหมาะนะครับ ผมขอนำมา เล่าในที่นี้ให้พี่น้องเกษตรกรฟังนะครับ มีวัตถุดิบดังนี้นะครับน้ำตาลทรายแดง1กิโลน้ำมะพร้าว3ลิตรเหล้าขาว2ขวด พริกไทยดำ 2-3 ขีดน้ำส้มสายชู1ขวดใหญ่นะครับ วิธีทำก็คือให้เกษตรกรเนี่ยนำพริกไทยดำเนี่ย 2-3 ขีดมาโขลกให้ละเอียดเลยนะครับปั่นให้ละเอียดได้ยิ่งดี ขั้นตอนที่2นำน้ำตาลทรายแดงน้ำมะพร้าวน้ำส้มสายชูเหล้าขาว ผสมกันเทลงในถัง20ลิตรก็ผสมกันหรือจะประมาณถัง50ลิตรก็ได้นะครับถ้าใครมีถังใหญ่มันจะคนได้ง่ายหน่อย แล้วก็คนให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็นำพริกไทยดำที่เราโขลกมาเนี่ย เทลงไป ในถังที่เติมพวกวัสดุก่อนหน้านั้นไว้แล้วนะครับแล้วก็ปิดฝาไว้หมักทิ้งไว้7วัน นะครับสามารถนำไปใช้ได้เลยโดยวิธีการก็คือเรากรองเอาแต่น้ำมาเก็บใส่ขวดไว้ใช้ อัตราการฉีดพ่นก็คือ ใช้น้ำหมัก50มิลลิลิตรต่อน้ำ20ลิตร หมายถึงว่า5ช้อนแกงนะครับต่อน้ำ20ลิตรนั่นเองฉีดพ่นทุกๆ 5-7 วันนะครับหรือจะถี่กว่านั้นก็ได้ถ้าใครขยันแต่ถ้ามันมีการระบาดวันเว้นวันเลยก็ได้นะครับสูตรนี้เนี่ยจะใช้กำจัดเพลี้ยต่างๆเช่นเพลี้ยไฟ พวกเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพลี้ยกระโดดหลังขาว เพลี้ยอ่อน ในข้าวในพริกในแตงโมใช้ได้หมดนะครับสูตรนี้เรามาดูสูตรที่2กันบ้าง ก็เป็นสูตรที่ใช้ในการกำจัดเพลี้ยต่างๆเหมือนกัน มาดูวัตถุดิบกันบ้างนะครับสูตรนี้จะใช้พริกแกงเผ็ด2กิโล พริกแกงเผ็ดนี้เกษตรกรสามารถซื้อในตลาดสดได้ทั่วไปมีหมดทุกอย่างนะครับ2น้ำส้มควันไม้5ลิตรจะใช้เองหรือซื้อตามร้านค้าก็ได้ 3เหล้าขาว2ขวดใหญ่4ใบสะเดาแก่หรือแบบเป็นเม็ดที่เขาบดแล้วขายตามร้านค้าเนี่ย3กิโล5ผงซักฟอก500กิโลกรัมยี่ห้อไหนก็ได้นะครับไม่จำกัดเรามาดูวิธีการทำกันบ้างนะครับข้อแรกเลย เรานำพริกแกงเผ็ด2กิโลเนี่ยมาแช่ในน้ำ20ลิตรนาน 10-12 ชั่วโมงแล้วก็กรองเอาแต่น้ำไปไว้อีกถังหนึ่งนะครับ อันที่2ถ้าเราได้ใบสะเดาแก่มาแล้วก็นำใบสะเดาแก่ใส่ปี๊บ แล้วก็ใส่น้ำจนเต็มให้ห่างจากปลายปากปี๊บประมาณ2นิ้วนะครับแล้วก็ต้ม จนน้ำนั้นเหลือครึ่งปี๊บแล้วก็ปิดไฟทิ้งให้เย็น แล้วก็กรองเอาแต่น้ำไปไว้อีกภาชนะหนึ่งนะครับ ถ้าหากใครได้เมล็ดสะเดาบดมาเนี่ยนำไปแช่น้ำ 10-12 ชั่วโมง แล้วก็กรองเอาแต่น้ำแล้วก็นำไปไว้อีกภาชนะหนึ่งนะครับ พอเราได้น้ำพริกแกงเผ็ดน้ำสะเดาเสร็จแล้วเนี่ย เราเตรียมถัง50ลิตรไว้ถังหนึ่งนะครับขั้นตอนที่3เรานำถัง50ลิตรมา แล้วก็เทน้ำพริกแกงน้ำสะเดาที่เรากรองเอาแต่น้ำเสร็จแล้วนะครับเทลงไปแล้วคนให้เข้ากัน เทเหล้าขาวเทน้ำส้มสายชูเทผงซักฟอกลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันในถัง50ลิตรแล้วก็ปิดภาชนะไว้นะครับนำไปใช้สามารถนำไปใช้ได้เลย วิธีเก็บในที่ร่มนะครับอย่าให้โดนแสงเพราะว่ามันจะเสื่อมคุณภาพเร็วนะครับ ไว้ตามชายคาบ้านเราก็ได้ ตรงไหนที่แดดส่องไม่ถึงนะครับ อัตราการใช้เขาใช้อยู่ที่ 150-200 ซีซีต่อน้ำเปล่า 20 ลิตร ฉีดพ่นทุกๆ 5-7 วัน 150-200 ซีซีเนี่ยก็ประมาณ 15 ช้อนแกงถึง 20 ช้อนแกงต่อน้ำ 20 ลิตรนั่นเอง ฉีดพ่นทุกๆ 5-7 วัน จริงๆแล้วเนี่ยน้ำหมักสูตรนี้เนี่ยใช้ภายในหมด 1 อาทิตย์ก็จะเป็นการดี เพราะว่ายิ่งนานไปเนี่ยฤทธิ์ของเหล้ากับน้ำส้มสายชูมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนน้ำหมักชีวภาพสูตรที่ 3 อุปกรณ์ก็จะมียาฉุน 1.5 กิโล กลอยสด 3 กิโล มะกรูดผ่าครึ่งซีก 10-20 กิโล เหล้าขาว 2 ขวด น้ำส้มสายชู 2 ขวด กับน้ำตาล 100 ซีซี EM 100 ซีซี หรือจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็ได้ 100 ซีซีนะครับ น้ำสะอาด 10 ลิตร เรามาดูวิธีการทำกันบ้าง อันดับแรกก็คือเรานำหม้อต้มแกงมาหม้อหนึ่งนะครับ บรรจุน้ำได้ประมาณ 2-3 ลิตรนะครับ เราก็นำใส่น้ำลงไปแล้วก็ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เทยาฉุนลงไป แล้วก็เคี่ยว ให้น้ำยาฉุนเนี่ยออกมาให้มากที่สุด หลังจากนั้นเราก็ตั้งทิ้งไว้ให้มันเย็นนะครับ เพื่อจะกรองเอาแต่น้ำ จากนั้นพอมันเย็นเสร็จแล้วก็กรองเอาแต่น้ำยาสูบไปไว้ภาชนะหนึ่งก่อน ข้อที่ 2 เรานำถังหมัก 50 ลิตรมาถังหนึ่ง จากนั้นเราก็เทหัวกลอยสด 3 กิโลลงไป หัวกลอยสดนี่หมายถึงว่า สับให้ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยมะกรูด ตามด้วยเหล้าขาว ตามด้วยน้ำส้มสายชู ตามด้วยกากน้ำตาล ตามด้วย EM และปิดท้ายด้วยน้ำสะอาด คนให้เข้ากันเลยนะครับ คนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากคนเสร็จ พอมันเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จ เราก็เติมน้ำยาสูบที่เรากรองเอาแต่น้ำไว้นะมาเทลงไปแล้วก็คนเข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยไม่ต้องหมักนะครับ สูตรนี้อัตราใช้ก็คือใช้น้ำหมัก 10-20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่น 5-7 วัน หรือถ้ามันมีการระบาดมากๆ วันเว้นวันเลยก็ได้นะครับ สูตรที่ 4 เป็นสูตรป้องกันกำจัดเพลี้ยและหนอนนะครับ วัสดุมีอะไรบ้างนะครับ 1. ยอดยูคาลิปตัส 2 กิโลกรัม 2. ยอดสะเดา 20 ยอดหรือ 1 ปี๊ด 3. ข่าแก่ 2 กิโล 4. บอระเพ็ด 2 กิโล 5. จุลินทรีย์หน่อกล้วย 1 แก้ว 6 กากน้ำตาล 1 แก้วเรามาดูวิธีการทำกันบ้างนะครับ เรานำปี๊ดมาตึงปี๊ดนะครับ แล้วก็นำยอดยูคาลิปตัส สะเดา ข่าแก่ บอระเพ็ด ที่สับละเอียดแล้วนะครับ ลงไปในถังในปี๊ดนั่นแหละนะครับ เติมน้ำให้เต็มให้ห่างจากปลายปี๊ดประมาณสัก 2 ข้อมือนะครับ แล้วก็ต้มไฟให้เดือด แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนเหลือน้ำประมาณครึ่งปี๊ด แล้วก็ปิดไฟทิ้งไว้ให้เย็น พอเย็นแล้วเนี่ยเราก็นำถัง 50 ลิตรมาถังหนึ่ง เททั้งหมดเนี่ยลงไปในถัง 50 ลิตร หรือมีโอ่งใช้โอ่งก็ได้นะครับ คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็เติมจุลินทรีย์หน่อกล้วยลงไป 1 แก้ว กากน้ำตาล 1 แก้ว คนให้เข้ากันนะครับ ปิดฝาให้สนิททิ้งไว้ 3-7 วัน สามารถนำไปใช้ได้ อัตราการใช้ก็คือใช้น้ำหมักครึ่งกระป๋องกาแฟต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ สูตรนี้จะเข้มข้นดู อัตราการใช้ก็คือครึ่งป๋องกาแฟต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทุกๆ 5-7 วัน หรือ 3-7 วันก็ได้นะครับ ถ้าหากมันมีการระบาด พ่นวันเว้นวันเลยก็ได้
ส่วนสารชีวพันธุ์พวกชีวภาพเนี่ยนะครับที่ใช้ในการกำจัดหนอนและแมลงเนี่ย ก็จะเป็นพวกเชื้อบิวเรีย ซึ่งเชื้อบิวเรียเนี่ยพอฉีดไปแล้วเนี่ยมันก็อยู่ตามต้นข้าวเรานะครับ ถ้าหากแมลงบั่วมาเกาะโดนตรงที่เราฉีดบิวเรียไว้เนี่ยหรือพวกราขาวเนี่ยมันก็จะไปติดตามตัวแมลงบั่วทำให้แมลงบั่วตายภายใน 2-3 วันได้ ซึ่งพวกเชื้อบิวเรียนี่ก็สามารถหาซื้อได้ในพวก Lazada Shopee ก็มีเยอะแยะนะครับ
เชื้อชีวพันธุ์ที่ผมอยากแนะนำตัวหนึ่งนะครับในการป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชไม่ว่าจะเป็นข้าวพริกอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับ เชื้อราตัวนี้เนี่ยเป็นราขาวชื่อว่าบิวเรีย มีความสามารถในการกำจัด แมลงศัตรูพืชหนอนศัตรูพืชได้ดีนะครับ แล้วก็ราคาก็สามารถซื้อหาได้เชื้อราบิวเรียเนี่ยในตลาดเขาจะเรียกว่า ราขาวหรือบิวเรียนะครับมีความสามารถในการกำจัดหนอนกำจัดเพลี้ยต่างๆได้ดีอันนี้คุณเป็นคุณสมบัติของเขาเลยนะครับ โดยทั่วไปเชื้อบิวเรียเนี่ยแต่ก่อนสมัยที่สารเคมีในการป้องกันกำจัดเชื้อรายังไม่เข้ามาไทยจริงๆเชื้อพวกนี้ก็อยู่ในแผ่นดินเราเนี่ยนะครับ มันก็เกิดกำจัดแมลงโดยตัวของมันเองมันเป็นศัตรูธรรมชาติต่อกันแหละนะครับพอมันถูกสารเคมีกำจัดเชื้อราเนี่ยมันก็หายไปจากท้องถิ่นบ้านเรานะครับ นักวิชาการหลายท่านก็เลยนำเชื้อตัวนี้เนี่ยมาเพาะใหม่ แล้วก็ทำให้เป็นสปอร์มาฉีดพ่นกำจัดแมลงจนถึงทุกวันนี้ในตลาดทั่วไปเนี่ยชื่อวิวเบเรียเนี่ยนะครับ มันจะมีหลายยี่ห้อเช่นทิปโตฟาสเนตบูเรียบิวเรียพลัสพวกนี้ เวลาเราไปซื้อเนี่ยเราอ่านชื่อเนี่ยนะครับมันจะมีกรอบกลมๆว่ามีองค์ประกอบของเชื้อตัวไหนบ้างเราอ่านดูถ้ามีบิวเรียเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกยี่ห้อเหมือนกันหมดนะครับเพราะบางยี่ห้อเนี่ยจะมีบิวเรียผสมเมตาไลเซียมบ้างอันนี้ก็ดีไปอีกระดับหนึ่ง เพราะว่าเมตาไลเซียมเนี่ยมันจะมากำจัดพวกแมลงปีกแข็งได้ด้วยนะครับแต่อันนี้เราจะพูดถึงเฉพาะบิวเรียนะครับเรามาดูการทำงานของบิวเรียนะครับ เวลาเราผสมน้ำเข้าไปเนี่ยในการฉีดพ่นบิวเรียบิวเรียเขาจะได้ความชื้นจากน้ำที่เราผสมเข้าไป พอฉีดพ่นในลงตัวแมลงเนี่ยเขาจะงอกสปอร์ออกมาแล้วก็แทงเข้าไปในตัวแมลงนะครับ แทงจะกินพวกอวัยวะต่างๆในตัวแมลงและจะทำให้แมลงเนี่ย เบื่ออาหารไม่เคลื่อนไหวแล้วก็ตายในที่สุดเวลาเขาตายเนี่ย จะเป็นลักษณะสีขาวๆหุ้มตัวแมลงอยู่อันนั้นเป็นเชื้อราบิวเรีย หากท่านใดจะขยายก็สามารถ นำจากตัวแมลงนะมาขยายได้ซึ่งวิธีขยายก็มีมากใน YouTube สามารถหา search ดูได้นะครับอันนี้เป็นลักษณะของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลที่ระบาดในนาข้าวบ้านเราเนี่ยนะครับตายเพราะว่าเชื้อราบิวเรียเข้าทำลาย เชื้อราบิวเรียเนี่ยเวลาเขาทำลายเนี่ยจะไม่ได้ตายเหมือนสารเคมีที่โดนตัวแมลงแล้วก็ตายภายในพริบตา จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 2-3 วันถึงจะเห็นผลนะครับ แต่แรกเนี่ยเบื่ออาหารในวันแรกนะครับ2วัน2ไม่เคลื่อนไหววันที่3เนี่ยตายเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นลักษณะของบิวเรียนะครับที่เขาทำลายพวกหนอนและก็แมลง แมลงจะอ่อนเพลียไม่เคลื่อนไหวเบื่ออาหารพวกนี้แล้วก็หยุดเคลื่อนไหวแล้วก็ตายอันขาวๆเนี่ยเป็นเชื้อราบิวเวเรียที่เกาะพวก แมลงที่มันกินเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วก็ตายในที่สุด จริงๆนักวิชาการเขาก็ใช้เชื้อจากเชื้อแมลงเนี่ยที่ตายจาก การทำลายของบิวเวเรียนะครับนำไปขยาย